สวัสดีครับ ผมเป็นไทยเงียบ ไทยเงียบ ใช้ภูมิปัญญา ชาวบ้าน ศึกษาเองนะฮะ เรา มีความเข้าใจผิดกัน ทั้งประเทศ เชื่อในสิ่งที่ผิด เพราะเราไม่รู้หลักวิชาที่ถูกเนี่ยไม่ได้เจอหลักวิชาที่ถูกก็เลย เชื่อไปตาม ที่เขาทำ หรือใครนำไปอ่ะ แล้วก็สืบทอดกันมามันก็เลยกลายเป็นเหมือนประเพณี ที่ผิดแล้วก็สืบต่อกันไป แล้วดำรงอยู่ แล้วเราเข้าใจว่า ถูก เป็นมาตรฐานถูกเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราทำมันก็ละไม้คล้าย กับของที่เขาเป็นก็เลยเข้าใจว่าถูก แต่ โดยหลักวิชาแล้วผิด นะครับอันเนี้ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมจริงไม่ได้ยากนะจริงแต่ ทำอย่างไรเราจะเปิดใจ รับหลักวิชาที่ถูกก่อนไง เมื่อเมื่อได้หลักวิชาที่ถูกก่อนแล้วก็ มันง่ายที่จะเวลาได้เจอเจอใครเสนออะไรนี่ก็จะสามารถเช็คได้ตรวจสอบได้ แยกได้ แต่ปัจจุบันนี้คนไทย แยกไม่ได้ไงแยกถูกไม่เป็นแยกผิดไม่ได้ เห็นแต่มันละไม้คล้ายเหมือน ก็เข้าใจว่า เออใช่ เพราะว่าคุ้นเคยมาอย่างเงี้ยก็เลยเชื่อกันตามอย่างเงี้ยมันก็เลยผิดต่อเนื่องไปไม่รู้จบ นั่นคือสิ่งที่เราเป็นอยู่ดำรงอยู่เชื่ออยู่ แล้วอยู่ๆมีคนคนหนึ่งมาบอกก็คือผมเนี่ย อ่ามาบอกว่ามันผิดกันทั้งประเทศนะต้องตั้งหลักใหม่เงี้ยก็งงกันหมด แล้วก็จะพานโกรธพานโกรธเอา นะมาจากไหนมาป่วนประเทศอีกแล้วเหรอ เขาต่อสู้กันแทบตายแล้วเป็นใคร จะมา พูดแบบนี้มันจะหายไปได้ยังไงง่ายๆอย่างนี้เหรอ ก็ต้องบอกว่าอันที่จริงของที่ถูกต้องนะ ก็เหมือนกุญแจดอกที่ใช่อ่ะมันง่ายจริงๆเพียงจะหากุญแจดอกที่ใช่อ่ะคุณเสียบเข้าไปปุ๊บประตูหลุดละ แต่ท่านหากุญแจดอกไม่ใช่อยู่ทุกวันเนี่ย ท่านสีท่านไขไงเสียบยังไงบิดมันก็ไม่เปิดเพราะมันไม่ใช่ดอกกุญแจที่ใช่ไงที่ท่านต่อสู้อยู่ที่ทุกวันเนี่ย ไม่ประสบประสบความสำเร็จก็ว่า ไม่ใช่ดอกกุญแจที่ใช่ก็คือไม่ใช่หลักวิชาที่ใช่ไง แก้ไงแก้ไม่หายแก้ไม่จบ ก็กลายเป็น กลายเป็นขยันทำสิ่งที่ผิดต่อเนื่องมันไม่จบ เนี่ย นี่แหละที่ท่านเป็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะผม ก็ต้องมาเตือนมาบอกว่า มันผิดนะที่เราทำทุกวันทุกวี่ทุกวันเนี่ยเราเชื่อตามที่เราเชื่อกันต่อๆกันมานี่ผิดเพราะฉะนั้น ต้องเปลี่ยนกันใหม่หมด โดยการเรียนรู้ในคลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยครับ ซึ่ง มาจากหลักวิชาที่ถูกและผมแยกแยะให้เห็นและเขียนผังให้เข้าใจได้ง่าย ผังจะทำให้เข้าใจได้ง่ายครับดังนั้นก็จึงมาแนะนำ นะมาแนะนำให้ เรียนรู้เพื่อเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยไม่ใช่เป็น ประชนนกแก้วนกทองอย่างทุกวันนี้นะเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยนะครับ ก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้ครับ จะได้ เป็นคนไทยตัวจริงสักทีและเป็นระดับโสดาบันนะไม่ใช่ประชนนกแก้วนกทองอย่างที่ทุกวันเนี่ยซึ่ง ไร้คุณภาพกันนะ พอกันได้แล้วที่เราเชื่อกันมาถึงเวลาเรียนรู้ใหม่แล้วก็ลงมือทำใหม่กัน นะครับ ขอเชิญครับเข้าสู่เส้นทางอริยะและประเสริฐของแอปธรรมาธิปไตยซึ่งสร้างรถแบบสองไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ สละเวลาเรียนรู้เท่านั้นเอง การสละเวลาที่นี่ก็มีเม็ดเงินให้นะฮะ คือพูดง่ายที่นี่มีมีเม็ดเงินเตรียมไว้ให้อย่างเยอะแยะมากมายจนเรียกว่า เลี้ยงชีพท่านได้เลยเป็นการทำมาหากินแทนอาชีพทำที่ท่านทำอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยได้เลย เพราะเงินมหาศาล เขาเรียนรู้แล้วจะรู้ว่า เป็นอย่างไรคุ้มค่ากว่าที่ ไม่เรียนรู้ต้องเรียนรู้นะขอเชิญนะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน เอาภูมิปัญญาชาวบ้านมานำบ้างหลังจากที่เรา ใช้ภูมิของพวกเรียนนอกเรียนสูง ว่าพวก อะไรนะมีตำแหน่งใหญ่โต อะไรก็แล้วแต่เราเป็นของเมืองนอกหมดอะแต่ว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านเราไม่ได้มาใช้อีกทีคราวนี้เราจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านแล้ว นะ โดยคนแรงงานคนหนึ่งนำเสนอก็ขอเชิญพินิจพิเคราะห์พิจารณากัน นะครับเป็นประโยชน์สูงสุดต่อท่าน นะครับขอเชิญครับ สวัสดีครับ